คำเตือน คลิปนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงอาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมทั้งด้านพฤติกรรมและการใช้ภาษา ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้โหเขาบอกว่าเสียงเสียงไม่มานะฮะอ่าโอเค
เออ เออเอ้ยมายังมายัง
มาแล้วมาแล้วโอ้
โอ้ยเขาเอาใหม่เอาใหม่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยตั้งแต่ตบมือเลยเหรอ
ใช่
พอแล้ว
เอาใหม่ เขาไม่รู้ไงว่าเราเล่นมุกอะไร ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแจ็คแป๊บโฮ
เนี่ยเนี่ยเล่นมุกเดิม
มุกเดิมไงเขาไม่ได้ยินกันนะเออ
เออ ซักไซด์คอบอล
อ่าขออภัยด้วยนะฮะเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยทางเทคนิคอ่าสวัสดีคุณยานิสานะฮะสวัสดีคุณจักรพันธ์นะครับผม
เอ อ เออ ครับผม
อ่า
เฮ้ยคุณจักรพันธ์นี่เหมือนเป็น F เอฟ ซี เราตัวจริงนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคุณจักรพันธ์นะอ่าผมจะจดจำคุณไว้นะคุณจักรพันธ์เดี๋ยวถ้าแบบคุณคอมเมนต์ในในเพจของ
มาเรื่อยนะเออ เฮ้ย
SoccerSuck ผมจะไปตอบแน่นอน
เฮ้ย
เออ
โอ้โหไปรับปากก็ต้องทำให้ได้นะ
อ่า
พี่โจนะ
อ่าใช่เขาไม่รู้หรอกผมคนไหน <laughs> ผมอาจจะเป็นคนก็ได้ อ่าคุณจักรพันธ์บอกว่าโค้ชใหม่จะมาคุมทีมเชลซีนัดแรกวันไหนครับโอ้
เออ อืมอันนี้เดี๋ยวมีประเด็นกันเดี๋ยวต้อง
ไม่ถึง ไม่ถึงกราแฮมพอตเตอร์ใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วเดี๋ยวต้องอาจจะต้องคุยกันหน่อยเรื่องนี้
อ่าใช่เอ้ยคุยกันหน่อย
เออ
พี่เอาไงผมอ่ะอ่า
ไม่ใช่คุยแบบนั้น
แต่แบบอ่ารายงานคร่าวๆให้คุณจักรพันธ์ก่อนไหมพอตเตอร์แบบว่าก็เดินทางมาที่อ่าสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้ว
เออ เออนะครับ
อ่าเห็นว่ามาเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้ว
เหมือนตอนนี้ทุกอย่างอ่ะมันเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ว่าเราต้องมาเช็คว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่
อืม อ่า
นะครับเหลือแค่เตรียมความพร้อมเปิดตัวอย่างเดียว
อ่าเป็นไงบ้างคุณจักรพันธ์ฝนตกไหมครับที่บ้านเมื่อวานนี้เออ
เออนะเราต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โอ้โหรถติดแบบทั่วฟ้า
ใช่ทั่วฟ้ามัวดินเลยอ่า
แบบเออแบบ ไปทั่วแบบอือหือ
คือกรุงเทพว่าหนักนะแต่แต่ว่าต่างจังหวัดบางจังหวัดนี่คือน้ำท่วมเลยนะ
อืมอืมอืม
อืมต้องบอกว่ารักษาดูแลกันดีๆนะฮะผม
อืมก็เมืองบาดาลไปเลยทีเดียว
ใช
เดี๋ยว่แถบรังสิตแถวบ้านผมเนี่ยก็โอ้โห
มอไซค์นึกว่าเรือ
สี่ชั่วโมงอ่ะบางทีแบบขับรถปกติขับเขาเราเคยขับแค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม อืม
แต่มันกลายแบบสี่ชั่วโมงหรือบางทีแบบผมเห็นนะแบบเข็นมอไซค์ลุยน้ำมาเลย
อ่าโหเมื่อวานนี้ผมเห็นข่าวนี้นะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์คอ่ะ
เออ เออ
คือมีคนรอรถอ่ะอยู่ประมาณห้าทุ่มครึ่งอ่ะเขายังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะ
อืมอืม
อืมแบบว่าดูแลรักษาสุขภาพกันดีนะฮะช่วงนี้ฟ้าฝนแบบว่าเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกคือช่วงบ่ายเมื่อวานเนี่ยแดดออกนะเหมือนจะไม่มีอะไรพอตอนเย็นปุ๊บเอาตก
ครับ อืม เออเออเออ ใช่ก็คือว่าเราต้องเข้าใจว่าแบบพายุรอบนี้มันซัดวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแหละ
อืม อ่าคุณจักรพันธ์บอกว่าอยู่กาญจนบุรีนะครับผมตกโห
นะครับก็เออ โอ้ ขอบคุณมากครับผม
อ่าคุณ โอ้โหอันนี้นึกว่าเหมือนช่องสามนะแบบว่าเอ้ย
เฮ้ย เราเรารายงานเรารายงานสภาพอากาศก่อนนะ
อ่าใช่ให้คุณจักรพันธ์คุยกับเราได้นะครับผม
เออ ครับผม
อ่ะมาที่ข่าวของเรากันเลยดีกว่าอ่า
เออนะครับ
คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าเมื่อคืนนี้มีแบบมีเหตุการณ์ที่แบบว่าน่าเศร้าเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือควีนอลิซาเบธที่สองของอังกฤษนะครับผมก็
อือฮึ
ทรงสวรรคตไป
ครับก็ต้องเรียกว่าเป็นรายงานของทางอ่า สำนักงานพระราชวังบักกิงแฮมนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอันนี้เป็นเวลาที่อังกฤษนะครับผม
อืม อืม
ก็ เขาเรียกว่าไงมันมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าอะแหละก็เป็นรายงานออกมาเหมือนกับว่า อ่าพระราชินีเนี่ยอ่าอลิซาเบธ
อืม
ที่สองเนี่ยก็สวรรคต
อืม
นะครับก็อย่างที่คุณโจบอกก็
ก็สิริพระชนมพรรษานะครับก็เก้าสิบหกพรรษานะครับ
อืม ครับก็เหมือน
อายุของท่าน
ครองครองราชย์อยู่ประมาณเจ็ดสิบปีละประมาณนั้นนะครับผม
อืม ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าวที่น่าเศร้าของชาวอังกฤษแล้วก็หลายๆคนทั่วโลกรวมถึงเราด้วยเพราะการสูญเสียไม่ใช่แบบว่าเรื่องที่ดีเลย
อืม ใช่ใช่ ใช่การสูญเสียมันไม่ใช่อะไรที่เป็นเป็นเรื่องที่เหมาะสมครับแล้วก็
อ่า
ในทางสื่อเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ที่ว่าจะขึ้นขึ้นเป็นอ่ะ มกุฎราชกุมารแทนนะครับผม
อืม
ก็ หลักๆเนี่ยเราก็จะเห็นแบบบรรยากาศในในเมื่อคืนก็จะมีทั้งคู่อาร์เซนอลแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์แต่อาร์เซนอลเนี่ยจะเหมือนกับว่าจะเป็นช่วง
อืม
ช่วงที่เขาอ่าพักครึ่งแรก
อืม
ในช่วงพักครึ่งก็จะมีก่อนเริ่มครึ่งหลังจะมายืนไว้อาลัยส่วนทางแมนยูเนี่ยก็จะเป็นแบบตั้งแต่เริ่มเปิดเลย
อ่า
นะครับผมก็เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศอังกฤษนะครับผม
อืมเพราะว่าท่านก็ทรงเป็นแบบว่าเป็นที่รักของปวงประชาชนของชาวอังกฤษอยู่ด้วย
อืม ครับ ก็หลักๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะอาจจะส่งผลต่อเรื่องทุกอย่างเลยซึ่งกีฬาเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่า
ซึ่งเรียกว่าไงอะทางอังกฤษเนี่ยก็เหมือนกับว่า ทุกทุกอย่างที่เป็นงานปาร์ตี้งานสังสรรค์หรือว่าอะไรทุกอย่างถูกเลื่อนออกไป
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าตอนนี้เช้าวันนี้นะครับมีข่าวรายงานว่าทางพรีเมียร์ลีกอ่ะมีการจัดประชุมเพื่อลงมติว่าจะขอเลื่อนไม่เลื่อนใน
อืม
game week ที่กำลังจะถึงนี้
อ่า
นะครับผมก็ปกตินะมันเกิดขึ้นอ่ะอย่างที่คุณโจเคยบอกแล้วว่าสิบวันใช่ไหม
อ่าจะประมาณสิบวันตามธรรมเนียมของอ่าต่างประเทศหรือว่าอังกฤษนั่นเอง
อืม ครับ ก็เราต้องมารอติดตามวันนี้น่าจะประมาณบ่ายสามโมงบ้านเราเพราะว่าจะตรงกับเก้าโมงเช้าบ้านเขาอะไรเงี้ยก็น่าจะประชุมรู้เรื่องแล้วก็น่าจะทราบกันนะว่าจะเลื่อนไม่เลื่อนยังไงนะครับผม
อืม อ่า อืมซึ่งทางอ่าประเทศไทยเราเองก็มีการลดธงชาติลงครึ่งเสานะเพื่อแบบว่าเป็นการไว้อาลัยให้กับท่านด้วย
อืม อืม ครับ
อืม
อืมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับผม
อ่าต้องขออภัยด้วยนะถ้าแบบว่าใช้คำราชาราชาศัพท์ผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่าถนัดขนาดนั้นแต่เราก็
อืมเราอาจ ใช่
รู้สึกเสียใจกับอ่าประเทศอังกฤษจริงๆ
อืม ครับ
อืมเพราะว่าท่านก็ทรงน่ารักนะเพราะว่าผมก็ติดตามข่าวในแม่สำนักของอังกฤษบ่อยๆ
อืมครับ
อ่าก็แบบว่าทรงเป็น คนที่น่ารักมาก
ครับ
อืม
ก็ก็เป็นที่รักของบ้านเขาแล้วก็เรียกว่าละแวกรอบๆนะครับผม
อ่า
อ่ะมา ซักไซ ผลบอล
อ่าคืออันนี้ก็ข่าวเศร้าก็คือก็ผ่านพ้นไปแล้วทีนี้เราก็มารายงานข่าวตามปกติของเรากันนะครับอ่ะมาอ่านคอมเมนต์กันก่อนไหม
อืม ครับผมอ่ะ เออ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 
ผมมีคอมเมนต์บอกว่า คุณ วีรชาติใช่ไหมครับไม่ทราบว่าผมอ่านผิดอ่านถูกไหมนั่นไงก็ขออภัยด้วยบอกว่าตรังฝนหยุดตกแล้วโอ้สุดยอดเลยนะฮะตรัง
ครับ อื ม โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำ backdrop ใหม่
นะ
<laughs> รายงานข่าว สภาพอากาศ
โอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> breaking news breaking news เส้นไหนขับผ่านได้เส้นไหนขับผ่านไม่ได้
โอ้โห ตรังนี่คือแบบอยู่ตรงภาคใต้ใช่ไหม
เออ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 ใช่ใช่
อยู่ภาคใต้อ่าเพราะผมมีรุ่นน้องอยู่ภาคใต้นะ
ครับผม
อ่าเขาก็บอกว่าหมูย่างนี่อร่อยมากหมูย่างเมืองตรัง
ครับผม นะก็โอ้โหมาซักไซส์ผลบอล
อ่าเรามาซักไซยูโรป้ากันนะเฮ้ยเข้าสู่ช่วงซักไซยูโรป้า
เฮ้ยเอาเข้าบรรยากาศหน่อยดิ อืม
เออ
อื
อื
มมาแล
ม้
ว
นี
นะครับเมื่อคืนเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่ามีการเตะยูโรป้า
่ ใช่
นะครับว่าผลผลเป็นไงพี่โจอ่ะขึ้นผลมาให้เขาดูเลย
โอ้ต้องบอกว่าคือยูฟ่าเนี่ยเดือดแล้วนะแต่ว่ายูโรป้าเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบเป็นทีมเล็กๆไปแข่งนะอ่าอย่าง
อืม
Premierleague ก็จะมี manchesterunited
อ่า
อาร์เซนอลแล้วก็เวสต์แฮมใช่ไหมอีกทีมหนึ่งอ่า
อืม ก็เรียกว่าไม่ธรรมดานะก็มันมันไม่ใช่งานง่ายอ่ะก็
อ่า อืม
เราอย่างที่เราทราบกันดีอ่าเดี๋ยวคุณโจขึ้นขึ้นผลนะครับ
อ่าเดี๋ยวคุณจักรพันธ์รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมไปคุยด้วยแน่นอนฮะเราเรามีเวลาให้คุณทั้งวันครับคุณจักรพันธ์
เออ โอ้โหคุณจักรพันธ์นี่รัวๆนะช่วงเนี้ยเออ
เออ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครอ้าว
ไม่ใช่ <laughs> โชว์สเต็ปเสียงซะแล้วพี่โจแล้วเนี่ย
เออ อย่างนี้แหละ
เอาอ่านผลหน่อยอ่านผลหน่อย
อ่ะเอาเอาเฉพาะ Premierleague ก่อนคู่ที่สำคัญอ่า
อ่ะอ่ะ
manchesterunited นะครับแพ้ให้กับเรอัลโซซิดาดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันอ่าแล้วก็เป็นอาร์เซนอลที่สามารถเอาชนะอ่าทีมอะไรนะครับอีกทีมหนึ่ง
อืมเดี๋ยว
หาหาไม่เจอ
<laughs> คุณหาคุณหาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจออาร์เซนอลอยู่ไหน
อาร์เซนอลชนะ
อ่าซูริกครับไปสองประตูต่อหนึ่งโอ้ต้องบอกว่า
ซูริก ครับจริงๆอาร์เซนอลนี่เตะก่อนนะเออ
อ่า
คุณโจนี่ดูบอลดึกนะเราเนี่ย
<laughs> ไม่หรอกภาพมันเลื่อนหนี
เออ
<laughs> แล้วจำไม่ได้
<laughs> ต้องขออภัยนะบางทีมีเบอร์เหมือนกันนะเออ
เออ <laughs> ภาพมันเลื่อนหนีอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงประเด็นของอาร์เซนอลก่อน
อ่านะครับผม
อืม
ก็อาร์เซนอลเนี่ยเรียกว่า ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งอย่างที่เราทราบกันดีนะครับโดย
อืม
ได้เป็นทางมาร์วินยอสเนี่ยยิงก่อน
อ่า
เรียกว่า debut debut อย่างสวยงามโดยคน assist เนี่ยเป็น อ่าเอ็นเคเทีย นะครับผมแล้วก็
อืม
ประมาณใกล้หมดครึ่งแรกแล้ว
อืม
ทางซูริกเนี่ยก็ได้จุดโทษ
อ่า
โดยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ็นเคเทียเนี่ยก็ assist อีกแล้ว
อืมเขาเรียกว่าเอเคเทียมีเอี่ยวทุกลูก
แอสซิส เออเอ็นเคเทียแอสซิสให้ทางซูริกได้จุดโทษนะหวดเต็มข้อล่อเต็มแข้ง
<laughs> เออ <laughs> เรียกว่าแบบโกรธแค้นกันจากแบบชาติปางไหน
เขาเรียกว่ามันเป็นไหวพริบของทางกองหน้าซูริกเขาแหละที่เขาเบียดตัวมาข้างหน้าพอดีคือ
อ่า อ่า
เราต้องบอกว่าเอ็นเคเทียเนี่ยเป็นจังหวะที่เขาอยากจะสกัดบอลเคลียร์บอลขึ้นมาข้างหน้าแต่ว่ามันก็เป็นไหวพริบของทางทีมซูริกเขาที่เขามาเบียดแทรกตัวอยู่ข้างหน้าเอ็นเคเทียก็เลยล่อเต็มแข้ง
อ่า อืม อ่าเรียกว่า
ได้แอสซิสไปลูกนี้
<laughs> เห็นง้างเท้าแล้วมา หันหลังรอเลย
โอ้โหบอลอยู่ตรงเนี้ยตั้งท่าอย่างเงี้ยท่านตะกร้อนี่ก็อย่างเงี้ยนะเตรียมเตรียมหวดเตรียมหวด
เออ เตรียมตบ
เออนะ
เออ
แล้วก็อ่ะเริ่มครึ่งหลังมาประมาณนาทีที่หกสิบสองก็เป็นเอ็นเคเทียนะอีกแล้วมาแก้ตัวได้แล้วก็อุ้ยคู่นี้เหมือน
อ่า
จะเข้าขานะเนี่ยมาควินยอสเป็นคนแอสซิสต์
อืม อ่า
อืมนะครับก็ มันเป็นแบบการทำประตูที่ ค่อนข้างคุปนี้อ่านะครับ
ใช่